น้องตุ๊กตามาขายเครื่องอยู่ร้านโทรศัพท์บ้านเหียง บ้านใหญ่เจริญเนาะบ้านนี้เนาะ เออ บ้านนี้ด้วย เออ อีกจักหน่อยเด้อครับ น้องนางหางเครื่องก็จะขึ้นไปย้อนแยะ โอ้ อีหยังนี่ สิมาสมัครหางเคียงบ่
แม่น
ฮะ
แม่น
รับเลย รับ รับ รับเบิดเลย
เลย มื้อแลงขึ้นเลย
สบายดี สบายดี อ้าว ว่าแม่นอาจารย์ป่อง ว่าแม่นบ่เนี่ย โอ้ เล่นตลกบ่
ตลก ตลก
ฮะ
ตลก
บ่ต้องเล่นดอก ยืนซื่อๆ ก็ตลกละเจ้าอะ
แม่นนั่น
สตูดิโอขายชุดงามๆ แม่ค้า โอ้ย อยากอาย โอ้ เอ้ย แม่ค้าบ้านใดล่ะ สุขุมา ขายเสื้อ แม่ค้าแม่ขาย
มาฮอดพี่น้องจ้ะเนาะ
กำลังจัดเรียงสินค้า ลูกชิ้น ลูกใหญ่ๆ กำลังตั้งฮ้าน โอ้ ร้านค้าพร้อมแล้วเด้อครับ คนมาเที่ยวว่าแนวงัวเขาลักอยู่ ผู้สาวประจำหมู่บ้านนาจาร
สาวหางเครื่อง สาวหางเครื่อง
สาวหางเครื่องบ่นี่
แม่น
นี่บ่หางเครื่อง มาหางหน่อยแท้เนาะบัดนี้
ไปเกือเบิ่งเพิ่นหลายเว้ย
หางเครื่องบ่ลูก
โอ้ย บ่ย่ำขึ้นตอนเพิ่นมา
มาขายฮอดพี้เด้อครับ หาเงินหาคำ นำไปสู่หม่องสู่บ่อน หมุนไป เบียดไป โอ้ ย่างสุกบ่ดา ตั้งฮ้านเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเช็คไฟ เพิ่นตั้งอยู่ในเฮือนเพิ่นเลยครับ บ่ได้ตั้งในวัด บ่าวแก้วอุดร เพชรสมบูรณ์ ฮะ แพงนั่นแหละ แพงกว่าเพชรซาอุพุ้นน่ะ โอ้ ตั้งฮ้านไปแต่ได้กินบักขามหวานแท้
โอ้ หวานจะได้สม
ว่า โอ้ย ซิมเรียบร้อย คอนวอย ส้มหมด
ใส่ถุงเมื่อแต่สบาย
ว่า ส้มมาดิ วิถีหมอลำดั้งเดิมเด้อครับ นั่นไผแต่งหน้าให้เบิ่งเอา เฮ็ดเป็นเบิด แต่งหน้าเจ้าของ เขียนหน้าเขียนตา สิเล่นหยังล่ะ พระเอก พระรอง ตลก โอ้ จักปีละอ้าย เป็นหมอลำจักปีละ
โอ้ หลายเติบเลย
บ่
แม่น
คิ้วคือคักแท้ เล่นเป็นยักษ์ซะบ่ สวัสดีครับ มากับบ่าวลูกแคนแม่นศิลป์ หมอลำดาวรุ่ง
พุ่งแฮง
กำลังพุ่งแฮง แฮงคักแฮงแน่ ขี้ดินไงกลุ่มๆ
เปิดดังๆ แฮง
แฮงดังแฮงแฮง แต่งหน้าเอง
กำลังแต่งหน้ากำลังแต่งหน้าเด้อ
แต่งหน้าเองเด้อครับ
แต่งเองบ่มีช่างดอกอยู่นี่
โอ้ เอาเต็นท์มา
สำหรับนอนมื้อแลง ยามบ่มีฉากก็นอน
โอ้ ยามบ่มีหน้าฉากก็นอน เขามาปลุกเอา
ปลุกเขาขึ้น
โอ้
ตามคิว ตามคิว
ตามคิว เปิดหน้าฉากก็ได้ร้องเพลงก่อนบ่
แม่น โชว์คอนเสิร์ตก่อน
โชว์คอนเสิร์ตก่อน
แม่น
หลังจากนั้นก็สิเป็นเรื่องลำเรื่อง
ลำเรื่องต่อก่อน
มื้อนี้เรื่องหยังครับมื้อนี้
มื้อนี้เรื่องหยังพี่
เนี่ย มันสิถืกกันบ่ซั่น
มันหมอลำถอดเด้
ฮะ
หมอลำถอดมื้อนี้
บ่
โอ้ แล้วเพิ่นสิเล่นหยังก็เล่น
เล่นหยังก็เล่นเป็น
ได้เบิด
เอ้า
แต่ว่าคือบ่คือ
มื้อนี้เพิ่นเป็นอันนี้ก็รับเชิญ รับเชิญ
แม่น แม่น
รับเชิญ รับเชิญวง
พิเศษ
คณะหยังก็
คณะบ่าวแก้วอุดรเพชรสมบูรณ์
บ่าวแก้วอุดร
คือยาวแน่เด้อ
เพชรสมบูรณ์ครับ
แม่น บ่าวแก้วอุดร
จักปีละเฮอคณะนี่
ไม่ บ่แม่น 8-9 ปีแล้ว
8-9 ปี โอ้
เป็นคณะแรก เริ่มอยู่นี่ละ เริ่มเป็นหมอลำอยู่วง
คณะแรกสุขุมานี่บ่
บ่แม่นจังซั่น
จังได๋
ความหมายว่าคือ
คือเป็นต้นกำเนิดบ่าวลูกแคนอยู่นี่
แม่น เออ ลำนำอ้ายนี่นะ เพราะเป็นวงของอ้าย
เออ เริ่มต้นเลย
แม่น
เริ่มต้นนี่เป็นหมอลำบ่ หรือเป็นคอนฟอยก่อน
เริ่มต้นก็เป็นหมอลำ
เป็นหมอลำเลย
หมอลำเลย
โอ้ บ่ได้เริ่มต้นจากคอนฟอยบ่
แม่น เพราะว่าช่วงนั้นเพิ่นก็ ไม่ ประมาณปี 2018 นี่นะ
2018 เริ่ม
2025
เริ่มเฮ็ดวงกัน โอ้
มาแอบอยู่ในนำเพิ่นนี่แหละ อยู่ประมาณ 3-4 ปีจังได๋
บัดนี้ไปอยู่วงใดครับบัดนี้
ไปเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่
ออกเฮือน
ออกเฮือนใหม่
แม่น
โอ้
แต่ว่ายามอันนี้ก็มากลับมาคือเก่า
บ่ไกล
เพิ่นต้องการ
เพิ่นเอิ้นก็มา
แม่น
โอ้
ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่งหน้าเอง
ราคาบ่แพงหรอก
ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเองนะครับ
แม่นๆ
หมอลำก็ได้
จักหลักเนาะ ประมาณ โอ้ย 40-50 หลัก
พุ้นแหล้ว จากดอนตลาดมา 40-50 หลัก มากันนี่แหละ เครื่องแต่งหน้ากัน
อันเนี้ย อันเนี้ยนี่จริง
โอ้ นี่ นำเองเลย มีหวี มี เอาก็เฮ็ดเป็นน่ะ
ฮะ
เฮ็ดเป็น
เฮ็ดไปอีกทีแล้ว เฮ็ดไปเถอะ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อก็ทำมีกระเบิ่งเขาเจ้าอันเนี้ยเริ่มแรก
บ่ จังได๋บัดนี้
นี่ก็เฮ็ดเอง ลองผิดลองถูก
โอ้ จักว่าคือ เน้นใส่ เน้นหน้าบ่
แม่น
เน้นหน้าขาว
หน้าขาวไว้ก่อน
ข้อขาว
แม่น จังนั้นมันสิเป็นการ คันบ่ให้มันขาวเสมอ
โอ้ โดย
อันนี้เนี่ยจังน้อย
เอา เดี๋ยวจังเบิ่งเพิ่นทำการแสดงนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง
หน้าฮ้านเด้อ
หน้าไผหน้ามัน กำลังแต่งหน้าอยู่ หลังฮ้านเด้อครับ ผู้บ่าวน้อย มาเบิ่งสาวหางเครื่องบ่ มันคือข่อยแท้ตะกี้ มาส่องเบิ่งอันเนี้ย พี่เบิ่งเขาต้องล้อม
ถ้าก็ใส่เสื้อแล้วก็จังถ่าย
ล้อมผ้าสแลมไว้ว่าพี่ อันนี้เปิดเลย เออ นี่เด้อน้องนางหางเครื่องเนี่ย โอ้ มีแต่สาวนักเรียนเนาะ
อันจากไรนี่จะเอาไปทอด
เลยเลยเลย
อันจากไรเอาไปทอดเอาเด้อ
แต่งหน้าเอาเองเด้อ เฮ็ดเป็นเบิด เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง
นี่เด้ ผู้บ่าวมาให้กำลังใจ <laughs> บ่าวหน่อย มันเลือกสถานที่บ่ได้เด้อครับ เจ้าภาพว่าเอาหม่องนี้ก็คือหม่องนี้ ก็ตั้งไปนี่แหละ ตอไม้ตอไหลก็ตัดออก เฮ็ดไป นี่เด้อน้องนางหางเครื่องก็ได้ มีจักคนล่ะ
10 ปลาย
10 ปลายคนนี่แหละ เออ มีเด็กๆ นี่แหละ
โอ้ย ถ้าข่อยนุ่งเครื่องแล้วก็จะมาถ่าย
ถ้าข่อยนุ่งเครื่องแล้วก่อน เอา แต่งหน้าเองเนอะ น้องๆ ก็ได้ มีผู้บ่าวเจ้าถิ่นมาให้กำลังใจ รองพื้นแล้วก็เติมสีครับ กำลังเติมสี
กำลังแล้วคิ้ว
กำลังแล้วคิ้ว
เขียนขอบตาบัดนี้
คือว่าเขียนมาแต่บ้านพุ่น
โอ้ย มันก็
นะ
มันบ่เป็นตาเบิ่งดอก เขียนกลางเว็นมันถึกแดด มันเหือ
คนสิหัวขวนบ่
มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งหมอลำ สปป ลาวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
มาเบิ่งนี่อยู่กันแบบอันสบายสบายเลย
เดี๋ยวจะไปเบิ่งอัน
ให้บ่าวเมฆมาเบิ่ง
อันนี้เอิ้นว่าเฉพาะกิจนะครับ เขาเจาะ
แม่นๆ พี่น้องไผอยากมา มาได้โลด มายามกันสบายโลด บ่มีอากาศ บ่มีหยังดอกทางนี้ ไผบ่จักไผก็เพิ่นก็ไปหากัน มีหยังก็มาสู่กันกินโลด
เออ บ่ยาก บ่ยาก
สบายดี
สบายดี อ้าว ว่าแม่นอาจารย์ป่อง ว่าแม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ เล่นตลกบ่
ตลก ตลก
ฮะ
ตลก
บ่ต้องเล่นดอก ยืนซื่อๆ ก็ตลกละเจ้าอะ
แม่นนั่น
อันมีตลกอยู่บ่ หรือว่าตลกในลำเรื่อง
ตลกในลำเรื่อง
ตลกในลำเรื่อง แต่ว่าบ่มีแบบเฉพาะบ่
เฉพาะนะ
ว่าเฮาคอนเสิร์ตแล้ว แล้วก็เป็นตลกบ่ บ่มีบ่
บางเทื่อ บางเทื่ออาจจะมี
บางเทื่อ
บางเทื่อ
อ๋อ แต่งหน้าไว้ก่อน
รอเบิ่งก่อน
โอ้ กลางคืนเป็นหมอลำ กลางเว็นเด้
กลางเว็นบ่
เฮ็ดไฮ่นาอยู่บ่ เฮ็ดนา กลางเว็นเฮ็ดนา
โดย
กลางคืนเป็นหมอลำ
โดย โดย แม่น
อีหยังนี่ มานำกัน แม่ มานำกันเบิด
แม่
โอ้ อันนี้ลูก เล่นนำกันอยู่บ่ บ่ โอ้ เล่นแต่เพิ่นนี่ แต่งหน้าเองนำ
แต่งเอง
โอ้ย ตลก เฮ็ดมันเฮ็ดมันมุนกันเลยดอก ตลก
โดย โดย โดย
อีกจักหน่อยเด้อครับ น้องนางหางเครื่องก็จะขึ้นไปย้อนแยะ ย้อนแยะ มีแต่คนหน้าตาตะเปาะตะแปะเด้อครับ เธอหน้ายิ้มก็งาม จักปีแล้วนี่ ฮะ
15
15 15 16 โอ้ อีหยังนี่ สิมาสมัครหางเคียงบ่
แม่น
ฮะ
แม่น
รับเลย รับ รับ รับเบิดเลย
เลย มื้อแลงคืนเลย
ค่าจ้าง 1,100 กับ 700 กีบ
500 ดีกว่า
สาวบ้านได้นี่
อาจารย์นี่แหละ
สาวบ้านอาจารย์ โอ้ย นี่เด้อ นี่เด้อ นี่มาเบิ่งหางเคียง
หางเคียงหวา
เขาเอิ้นหยังอะ
หางเต้น
ฮะ นางเต้น เขาเอิ้นหยังฮะ แดนเซอร์
บ่แม่น แดนไฟ
บ้านเจ้า บ้านเจ้าเอิ้นหยังนี่
เอิ้น
แดนเซอร์หรือหางเครื่อง
หางเครื่อง
หางเต้น
พระเอกไง พระเอกไง
พระเอกไง ฮัลโหล
สบายดี
เฮ็ดจังไดล่ะ ยิ้ม
กำลังแต้ม
กำลัง โอ้ ใส่สุดเพชรนะ อิหยังนี่ นางเอกน้อย พระเอกใหญ่กำลังใส่สุดนะครับ เป็นฮีตเป็นคองบ้านเพิ่นเด้อครับ
มาเอาไว้
หน้าเวทีหมอลำเพิ่นก็จะเอิ้น
หรือว่าเจ้า
ดวงวิญญาณมารับบุญที่ลูกหลานได้ร่วมกันเฮ็ดสร้าง แล้วเพิ่นจะมีบาตร บาตรกับ มีบาตรกับพระ
หรือว่าเขาบ่
อาจจะเป็นขันห้าขันแปดแต่ง มันจะมีบาตร ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็เอาไปหย่อนลงนะครับ
ของน้อง
จากนี้ต่อนี้ไปได้พบกับน้องนางหางเครื่อง เป็นการสตาร์ทเต้นโชว์ได้ ณ โอกาสนี้
ไฟบ่พอเครื่องเสียงเลยครับ ก็มาให้กำลังใจหมอลำ
ใจร้าย
ลูกทุ่งมาแรงครับ ลูกแคนแม่นศิลป์ เดี๋ยววันจะขึ้นหาดขึ้นเวที เดี๋ยวมอบรางวัลแล้วก็
เวที
กลับเลย
ใช่ เพิ่นไปถ่ายให้เบิ่งอยู่เทิงเวทีอีกเนาะ ถ่ายจัก 5 วิก็เอา
ถือว่านิมิตหมายอันดี ปีใหม่ ขอให้เพิ่นมีการมีงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ครับ ขอบใจหลาย
ร่ำรวย มีแต่โชคแต่ชัย โด่งดังคัก
ๆ เฮงๆ มั่นๆ คือกันเด้อ ตลอดปลอดภัย ไปไสก็
สาธุ
คนฮักคนแพง
สาธุ
ฮักแพงคือเก่า บ่เห็นกันเหิงแล้ว เป็นพวงมาลัยจากอ้ายชายเด้อ ของทีมงาน
หลังจากมื้อคืนนี้เดินทางไปให้กำลังใจหมอลำลูกแคนแมนศิลป์นะครับ ตื่นมื้อเช้ามากะสิเดินทางไปบ้านโนนพระเจ้า บ้านโนนพระเจ้านี่เป็นอีกหนึ่งบ้านที่เขาเจ้าก็ไปขายเครื่องตลาดนัดดอนตลาดอยู่เด้อครับ เป็นบ้านที่อยู่ในๆ ได้จักหน่อย บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิไปแจกอันขนมเด็กน้อยนักเรียน บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิอยู่บ่ รวมไปถึงแจกอันอุปกรณ์กีฬานำนะครับ เว้าถึงความอันยากจนทุรกันดารชนบทแฮงบ่ ทางพี้ก็บ่ปานใดเด้อครับ ส่วนมากเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานไทย พอได้อยู่ได้กิน ก็บ่คักคือทางเมืองนอง ทางสาละวัน ตะโอยพุ้นนะ ทางเมืองตะโอย แล้วก็ทางพุ้น บ้านดง ทางสะหวันนะเขตนะครับ แต่ก็มีวิวบรรยากาศที่ยังเป็นธรรมชาติครับ ทางสุขุมา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ เส้นทางก็ยังเป็นธรรมชาตินะครับ เขาเจ้าก็ยังบ่ทันมีสะพาน หรือว่าทางปูยางอิหยัง ยังคงความเป็นธรรมชาติ ขึ้นห้วยนี่ก็สิเป็นบ้านโนนพระเจ้า ต่อไปก็สิเป็นบ้านโนนยาง ทะลุโนนยางไปทางอันโนนแดง ทางบ้านเหียงพุ้นได้คือกันนะครับ เส้นทางก็จั่งซี้ละ ทางดินนี่ครับ บรรยากาศก็ถือว่าย้อนยุคไปจักหน่อยหนึ่ง บ้านเฮาตะกี้ก็ทางจั่งซี้ละครับ ขึ้นห้วยจัก 20-30 ปี ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็ตัดทางตัดหยังก็ถือว่าเจริญ ต่อไปภายภาคหน้าเพิ่นก็คงจะมีสะพานข้าม มีถนนปูยาง เจริญไปตามกาลเวลาคือกันนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศที่พามาชม อยู่บ้านโนนพระเจ้านะครับ ว่าสิมาหาเลาะแจกขนมเด็กน้อย สบายดี
สบายดี แจกขนมเด็กน้อย
โอ้ แต่ว่าเด็กน้อยบ่หิวดอก มันหาขึ้นกินอีหยังล่ะ สบายดี
สบายดี สบายดี
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูกมื้อนี้
บ่
โอ้ย ลุงว่าสิมาแจกบักบานโรงเรียน อีหยังล่ะอยู่เทิงพุ้นล่ะ โอ้ หาขึ้นบักสีดากิน กินอยู่บ่ขนม กินอยู่บ่นำลุงขนม
บ่ บ่อยาก
บ่แม่นดอก ย้านจับก็ว่าแน่ บ่ได้มาจับ กินหรือบ่กิน บ่กินบ่แจก สิกินบักสีดานี่บ่ กินอยู่บ่ขนม กิน โอ้ย บ่ได้มาจับ สิจับไปเฮ็ดอีหยัง บ่มีข้าวเลี้ยง มันมา สับอยู่บ่หรือขายสด
ตากเนาะ
สับอยู่บ่หรือ
สีมันมุ่นๆ
อ๋อ
ตากแดด
สีมุ่นแล้วก็ตากเนาะ
แม่นๆๆๆ
เออ หาได้ราคาดี บัดขนมมาให้หลานน้อยได้นี่ นี่ มาเอาลูกหลานในตู้ขนม มาแต่ไทยเด้อ
ขอบใจเพิ่นแน่ ขอบใจเพิ่นแน่ เออ ขอบใจแน่ มาแต่ไสเด้ มาแต่พุ่นบ่
ตากก่อนเด้อให้ พูดนี่ ตากก่อน
มาแต่ไทยพุ่นบ่นี่
โอ้ บักสีดา กินนำแน่ จักหน่อย กินได้อยู่บ่
ได้
ไอ้ มันก็สิกัดได้ มันแข็ง กัดบ่เข้า โอ้ กินจั่งใด
นี่เขากินแบบนี้
เฮ้ย ตาจนสวดกัด ไปเด้อ
ขอบใจเด้อ
จ้า จ้า โอ้ สุดยอดบรรยากาศป่าสะแบง ใบไม้กำลังร่วงเด้อครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่าฤดูใบไม้ร่วงบ่ กำลังร่วงลงมาแล้วก็ปลงยอดใหม่ ด้านหน้านี่สิเป็นทางไปโนนยาง ออกจากโนนกอง เลยมาจากโนนพระเจ้า ยังบ่ได้แจกขนม มื้อนี้มีงานดองหลาย โนนกองก็ได้ สามเจ้าสี่เจ้าว่าซั่น คู่ก็เป็นญาติ งานดองงานหยังเขาเจ้าก็ยาก เขาเจ้าก็มื้อนี้ก็พักไปเลย กลับมาพ้อห้วยอีกครับ ก่อนข้ามไปโนนยาง โอ้ ว่าสิไปได้บ่ เบิ่งกัน
ได้ มันตื้นอยู่
โอ้ ได้อยู่ มันตื้น บ่เลิก แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็คงจะมีบากมีเรือ พอได้ข้าม โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดเหยาะปลา บัดแล่นกล้องเนี่ย มีปลา เพราะว่าอันเธอใหม่มันติงกี่นี่ โอ้ คัก
ไป
อะไร
ไปก่อนเลยเฮา คนนั้นเราสิบ่จอด
ฮะ
ว่าจอดจะมาบ่ได้เด้อพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะมาแซงกันในน้ำบ่ได้ได
นี่เด้ เราไปหา
มันเลิกเลยทางนี้
บ่เลิกปานใด
อย่าไปพุ่น โอ้ ให้เราไปก่อนบ่
ใช่
โดยสารภาคคู่
เอา เราจะไปพุ้น บ่เลิก รถโดยสาร รถโดยสาร โอ้ นี่มันขึ้นได้สองฮูบาด มานี่ ออกมานี่ มันตื้นหม่องนี้ เขาก็เลยขุดลงมาให้รถแล่นผ่าน รถโดยสาร ซื้อบัตรเติมเงินแน่
บัตรเก่าเหรอ
ฮะ
บัตรเก่าหรือบัตรกี่
หลักสี่
โอ้ย มีอยู่ว่าเรียกว่านี่
ใช่ล่ะ มีว่ะ หลักเก้า
หลักเก้ามีอยู่ เอาจักใบนี่
มีใบ 50 ปะ
มีแต่ใบ
ใบ 10
เติมผ่านเบอร์อะไรอยู่
เอาใบ 10 ก็ได้
ใบ 10 เอาจักใบเด้
เอาห้าใบ 10 ใบก็ได้ เอา 10 ใบ
เอาวะ
ได้พ่อโดนน้องตุ๊กตา แม่ค้าขายกองข้าว เศร้าเหรอ เศร้าไป
ขายโทรศัพท์แล้ว
มาขายโทรศัพท์ เขามีงานหยังมื้อนี้
มื้อนี้งานบุญ
บุญบันเฮียง
แม่น บุญกุ้มข้าว จักหน่อย 3 โมงแลงสิมีการแห่เด้ แห่แบบเพิ่นพากันฟ้อนรำซี้นะ
บ่
แม่น
บุญกุ้มข้าว
แม่น
โอ้
จักหน่อยก็สิออกไปเตรียมโตไปคือกันอันนี้
เจ้าฮะ
แม่น
ฟ้อนอยู่บ่
ฟ้อน
เจ้าสิไปฟ้อน
แม่น
เออ ข้อยสิไปเบิ่ง บ้านนี้ตรงไปนี่มันเป็นบ้านหยัง
บ้านห้วยเผิ้ง ทางห้วยเผิ้ง ท่าหลวงโคกกอง
ทางดีบ่
บ่ดีปานใด
บ่ดี
คุ้ม
แสดงว่ามื้อนี้เด็กๆน้อยๆมาอยู่นี่บ่ติซั่น
มื้อนี้หวะ เออ ขนาดเจ้าแม่น่ะเขามากินข้าวปุ้นกัน
มากินข้าวปุ้น โอ้ จะไปแจกเครื่องนักเรียน มีแต่โรงเรียนปิด
โอ้ เขาปิดแล้วมื้อนี้ ฟ้อนจักหน่อยก็มีนักเรียนแหละมาฟ้อน
มาจากโรงเรียนบ้านอื่นนำบ่
บ่ มีแต่บ้านอันนี้
มีแต่บ้านเฮียงนี่
คันบ้านอื่นมื้อนี้เขาเฮียนอยู่ติ
มันจะเป็นวันเสาร์สองนะ
เฮียนอยู่แต่ก็สิไปบ่หลาย
โอ้ เจ้า เจ้า ไกลบ่อีกบ้านหนึ่งได้นี่
ก็บ่ไกลปานใด แต่ว่าทางมันค่อนข้างมีขุมหน่อยหนึ่ง ไปได้อยู่ดอก
บ่น้อยแล้ว คันว่าน้อยหนึ่งนี่ต้องหลายแล้วนะ
<laughs>
เป็นจั่งใดมาเฮ็ดงานร้านขายเครื่องโทรศัพท์
ก็โอเคอยู่ บ่ เฮ็ดมาสิเข้า 2 ปีแล้ว
สิ 2 ปีแล้วเนาะ
แม่น ตั้งแต่
ก็จนจื่อบ่ได้แหม เพิ่นจนสิจื่อบ่ได้
แม่น
น้องตุ๊กตามาขายเครื่องอยู่ร้านโทรศัพท์บ้านเหียง บ้านใหญ่เจริญเนาะบ้านนี้เนาะ
เจริญ
เออ บ้านนี้ด้วย
ด้วยแต่ข้อยผู้เดียว
เออ <laughs> พอแต่เอื้อยจะไปขายไม้ฟอย
แม่น เรายังไปขายคือเก่าเด้
เออ บางก่อนๆ นั่นก็ไปอยู่ เห็นแล้วอยู่ เดี๋ยวจะสิมาเบิ่งช่วงบ่ายเด้อ
โอเค ประมาณบ่าย 3
บ่าย 3 บ่เขาฟ้อน
3
โอ้ จ้า จ้า ว่าสิถ่าถ่ายเขาฟ้อนบ่าย 3 บ่าย 4 พุ้นบ้านเหียง อีบ่ได้ถ่าแล้วล่ะ แดดหลาย ปวดหัว นี่แหละ วันนี้เขาเจ้ามีบุญกองข้าวเลย ตรงไปนี่มั้งตอนแดง
แม่น ขายเครื่อง ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า ขายเครื่องหลาย ร้านค้ำก็มีมันเหีย คักหลาย
ปลาปูของปูกัน
อ้อย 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 ขายยังไง มา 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 ซื้อซอยมา ปลูกเองซะบ่ นั่นบ่หม่องปลูก
เออ นี่ก็แม่นอยู่ หิม
โอ้ เขาเอิ้นอ้อยหยังแม่ตู้
อ้อยบริษัท
อัน เฮาแห่นกินเลยบ่อ้อยแบบนี้
แห่นก็ได้
แห่นก็ได้
อ้อยน้ำตาล
อ้อยน้ำตาล อ้อยบริษัทเนี่ยเด้อ จังได๋ซะนี่ ช่วงนี้
ตัวนี้ลำ 10 ตัวนี้ลำ 5
มันต่างยังไง 5 กับ 10 ความยาว
เออ ความยาวลดน้อยหนึ่ง
ได้น้อยดีกว่าบ่ได้ ปลูกเองขายเอง พอได้แก่ เล่ของเรา
พอได้ซื้อแป้งนัวกิน
บ่ ของเจ้าคือเฮ็ดเป็นลำ เจ้าสางดีบ่น่ะ สวนเจ้าน่ะคือเฮ็ดดีแท้
สักหลักละหั่น
สักหลัก
เออ
สักหลักเฮ็ดหยัง
สักหลักบ่ให้มันล้ม
โอ้ แม่สักหลักนำ สักหลักบ่ให้มันล้มว่าซั่นไป มันก็เลยตรงดีขนาด เอาขนมให้เล็กหน่อยนะ กับเอาบักบานเด้อ จอดก่อนพ่อครู จอดก่อน โอ้ย พ่อครู มาแต่ไส พานักเรียนไปเสง ไปรถนี่เลย โอ้ กินข้าวเที่ยงกันแล้วบ่ โรงเรียนหยังเกาะ
มก ประถม มก
นักเรียนหลายบ่
ไปเสงก็มีอยู่เก้าโรงเรียน
บ่ โรงเรียนเฮาแม่คุณครู
หกคน
หกคน เบิดโรงเรียนบ่นี่
บ่ เสงนักเรียนเก่งซื่อคัดเลือกมา
คัดเลือกคนเก่ง เบิดโรงเรียนมีหลายบ่
ก็หลายอยู่ แต่ว่ามันก็เก่ง แต่ว่าสิมา
เอาบักบานมานำ บาน เอาบานมาให้ครูนำ เดี๋ยวจะเอาบานให้ บานกับปากกาตอ กับขนม โอ้ อันนี้เฮียนเก่ง พากันไปเสง
เสง
เสงโรงเรียนไหนครู
โรงเรียนปก
ปก มาจากโรงเรียน
ปฐมราช
โอ้ มื้อนี้โรงเรียนปิด
บ่ บ่ปิด มีครูอยู่
อ๋อ มีครูอยู่
แต่ว่า
เอามาเบิดโลด บักบาน เอามามอบให้ลาวโลดนี่ มาเบิดนั่นบักบาน กับตะกร้อ เอามาเบิดถุงน่ะ มาแต่ไทย
ไทยเหรอ
อันโดยส่วนหลายก็แวะเข้าไปแจกในโรงเรียน อันแจกขนมเด็กน้อยได้หลายนำ แล้วก็อันแจกนี่ละบักบาน แจกตะกร้อนี่แหละ วันนี้เห็นพ่อครูขี่รถอันนี้มาว่าซั่น โอ้ คือสิแม่นพาเด็กน้อยไปเส็งแม่นอีหลี โอ้ อยู่นี่มีกระต๊อสองอัน บักบานสองหน่วย แล้วก็มีขนมนี่ ยายโลดบ้านนี่ บ่ยายเด็กน้อย ฮะ ปันกันเด้อลูกเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ เอาปันกันผู้ละสองห่อเลยลูกเด้อ เออ เอา ฮะ บ้านเนี่ยเอามาให้โรงเรียน เอาไปโรงเรียนเด้อ ไปเล่นในโรงเรียนเด้อ เออ เจ้า เจ้า เดินทางปลอดภัย โอ้ เอา บ่เป็นอุปสรรคในการเดินทาง ไปรถไถนี่ละ พานักเรียนไปสอบเด้อครับ ลบมา โอ้ ซื้อซอย ลุงอีซื้อซอย เอาเงินไปซื้อขนม จะขายยัง ให้มาเบิ่ง มาเบิ่ง บ่ได้มาจับ มาซื้อซอย จะขายยัง บายดี บายดี เออ เขาจักลุงเบิดนั่นล่ะแถวนี้ จะขายยัง เหล็ก จะขายเท่าใด เอาเงินไปซื้อขนมนี่ จะพากันแล่นหนียัง จักพันของเจ้า มีหยังอยู่หั้น ข้อยย้านเจ้า ฮะ ใส่ลุงเบิ่ง
เหล็กก็ของดี
จะขายหลายปานใด เอาจักพัน ฮะ
50
เอา 50 น้อยเดียวนี่ เสียวแพงแท้ บ่ เดี๋ยวเอาแต่อยู่นี่นี่ เอาแต่อยู่นี่ ของหลาหลายปานใด เจ้าจะเอาจักพัน 50 ไหนน้อยเดียวหนึ่ง เขาขายโลเท่าใด โลเท่าใด เอาไปขายโลเท่าใด ขายจั่งใด ฮะ ใส่เบิ่งเลย เปิดเบิ่งกันนะ 50 นั่น เปิดเบิ่ง
เอา 20 ก็ได้
ก็เจ้า 20 ก็ได้ เอาเงินไปซื้อหยัง
ซื้อขนม แล้วก็ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน ไปอยู่ชั้น ป.ใด
ป.3
ป.3 นี่ผู้ใดซั่นนี่ น้องเจ้า โอ้ ใส่เปิดให้ลุงเบิ่งกันนะ มันเป็นหยังอยู่ในนี่ เปิดกันนะ ใส่ เหล็ก เก็บอยู่ไส อยู่กองขี้เหงื่อน่ะ โอ้ เหล็ก เอาขนมนำลุงไปก่อน เอามา ลุงจะเอาเงินให้ ขายอยู่แม่นบ่ เปิดเบิ่งกันนะลุง มีหยังนี่ นี่ลุงสิถ่ายเบิ่งกันนี่หยังนี่ เอ้ย ไม้บรรทัด เหล็ก อีหยังหมู่แน่
ใส่เสื้อบริโภคอย่างดี
เอาเท่าใดเกาะข้างหล้า นี่ นี่ เอาจักพัน เอาผู้ละ 20 เนาะ เออ ลุงมาจากไทยนะ รู้จักไทยบ่ เอามาเอา น้อยๆ นี่ก่อน เอา นบนำ อ๋อ เอา แล่นหนีไวๆ เอา เจ้า นบ นบ เอาไปขายแล้วก็หาเงินไปโรงเรียนซะบ่ โอ้ เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้ อยู่ไสเฮือนเจ้า อยู่ไสเฮือนเจ้า เอา ลุงฝากไปขายนำ มื้อหลังสิมาเก็บเงินนำ เอา ฝากไปขายนำ เก็บเงินมาให้เด้อวันนี้เด้อ จื่อได้บ่ จื่อได้ เบิ่งหม่องใดจื่อได้ เบิ่งหม่องใด หม่องหู จื่อได้บ่ จื่อลุงได้บ่ จื่อได้ เออ ไปบัดนี้ ลุงฝากไปขายนำ ไปเมือ พากันแล่นหนี